เอาละครับผม สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่6หมดเลยนะครับ วันนี้เราจะพักเรื่องกินมาเล่นเรื่องเกมกันนะครับ กับ
หกอะไร
6 อะไรล่ะ เปลี่ยน เกมหมดเลย ถ้าผมพร้อมแล้วนะครับ เห็นคู่ต่อสู้ไหมครับ เราเล่นกับตากล้องนะฮะ คือก๊อตนี่เองนะฮะ ก๊อตจะใช้ชื่อในเกมว่า Scott Bite นะครับ แล้วเอ็มจะใช้ PME.6ml นะครับผม ไม่รอช้านะครับ ไปกันเลยครับผม
Get ready for the next battle.
เอ้าตัวเดียวกันเฉยเลย
<laughs> มา ศึก mirror match นะฮะ asuka กับ asuka นะฮะ แล้วอันนี้นะฮะ คอนเทนต์นี้เราจะมาเล่นกันนะครับ จะลองดูว่าผมเนี่ย จะสามารถเล่น online match ได้ไหม อันนี้คือเราจะมา test กันก่อนนะฮะ ด้วยตากล้องนี่เองนะฮะ มือฉมังเลย
ไม่จริงไม่จริง
ไม่ ไอ้ก๊อตอะมือฉมังผมอะมือใหม่
โอ้สไตล์ดิจัดเต็ม
แน่นอน เราชนะด้วย costume นะครับ
อ่าหลอกอุ้ยกดผิด <laughs> โดนเลย ทำไมลอยกันวะ
เอาละโดนแล้วอ่ะ
โอ้ย
ไอ้คุณออมมือให้ผมมะเนี่ย
ไม่ได้ออมเว้ย
เอาแล้วครับ ผมนำก่อน1แต้มครับผม คุณเห็นกำลังใจผมไหมครับ แพ็กแมน นี
โอ้ย่
คอมโบฝึกมาท่าเดียวครับ
โอ้ย
เอาละเขาเอาจริงนะครับ
โอ้ย
โอ้โห
ต่อยถามที
เละ ยอมแพ้ตอนนี้ทันไหม
ไม่ทัน โอ้ยโดนลั้นเลย โอ้ย โอ้ย
เอาแล้วครับขึ้นนำนะครับ
โอ้ย
เพราะตากล้องยังไม่เอาจริง
โอ้ยโดนลั้นเหลียว โอ้ย เฮ้ย มีคอมโบ
เอาแล้ว final round ครับ ใครจะเอาไปก่อนฮะ1แต้มครับ
โอ้ย
ใจร้ายอ่ะ ไม่ให้ perfect ด้วยอ่ะ
เอ้า เอ้า
อุ้ยได้แล้วครับ เป็นชัยชนะที่หายากมากเลยนะครับ ปิดคลิปเลยไหมครับ
ปิดทำไมอ่ะ
เอาใหม่ไหมหรือว่าจะเปลี่ยนตัว
ไม่เปลี่ยนอ่ะไม่เปลี่ยน
ลองต่อนะฮะ อันนี้ที่เราเล่นกันนะครับ เราจะไม่มี ซีซั่น3กับซีซั่น4นะครับ เราเล่นแค่ถึงซีซั่น1กับซีซั่น2ที่มันเป็นUltimate Edition นะฮะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่างบไม่มีนะคะ งบไม่มีนะคะ เรียนคนดูผู้ใจดีบอกญาติช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับผม เอาขอร้องหน่อยตากล้องเร็วๆช่วยวิงวอนหน่อยครับ
ฉันคิดในคือเรื่องอื่นวันที่ยื้อไว้
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ใจเย็นๆ
เอาเหรอ ไม่โดนลิขสิทธิ์หรอกเราผิดคีย์
อ๋อโอเค
อุ้ย
อุ้ย เต็มเลย
เอา
ทำไมเง่าจัง ไม่ใช่ asuka นะกูเนี่ยแหละเง่า
โอ้ย
เอาแล้วโดนอีกแล้ว
โอ้ยไม่สำเร็จอีกแล้ว ชีฟทิ้งไม่ได้ผล
เฮ้ยเลทไม่ติด
เอ้ย
เลทได้กดมั่ว
<laughs>
นี่มาแล้ว
โอ้ย โอ้ย
อย่ากันนะ
มันจะโดนได้ไงวะ
โอเคครับ คุณเห็นแมตช์แรกไหมครับคุณลืมแมตช์แรกไปเลยนะฮะ แล้วที่เหลือจะเป็นชัยชนะของตากล้องของเรานะครับ Fight again นะ
อ่า
ตอนนี้ผมขออนุญาตสถาปนาตัวเองได้ไหมว่าเป็น เกมเมอร์มือใหม่
มือใหม่เลยเล่นแต่ภาคห้า
ภาค 5เล่นตัวอื่นด้วยซ้ำไม่เล่นตัวนี้เลย
ภาคห้ามันก็15 ปีแล้วเว้ย
เกิดไม่ทัน เดี๋ยวคนดูก็รู้หมดว่าพี่อายุเท่าไหร่ก่อน
ไม่มีใครรู้
หรอถ้าใครทายถูกนะครับ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีรางวัลให้นะครับขอบคุณครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยว่า ผมอายุเท่าไหร่และใบ้ให้ผมกับก๊อตอายุบวกลบ5 ปี ทายถูก2คนมีรางวัลให้เลย
เออว่า5 ปีพอดีนี่วะ
เดี๋ยวบวกลบ5 ปีไม่ได้หมายความว่ามึงจะโจมตีกูได้ขนาดนี้เว้ย Perfect ครับผมไปคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ยัง
อ๋อโอเค
โอ้ย โอ้ย
ตีไม่เข้าเลยอ่ะ
เอาโดนอีกแล้ว counter hit ทำไมเขา asuka มันเบาจังวะ
ฮะ
หรือแล้วกดไม่เป็นวะ
อันไหนวะ
combo ดูเบาๆเลย
คอมโบพี่อะนะ
ของผมอะ โอ้ย
ไม่รู้อ่ะพอดีพี่เปิดมาก็เจออันนี้ก็แบบเล่นอันนี้ก่อนแล้วกันมันแกะง่ายดี
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว โอเคครับผม 2-1 นะจ๊ะ2กับเขาไม่ใช่2เรา ผมบอกก่อนนะฮะวันนี้ผมมาเอา costume นะครับ costume นี่ผมชนะแน่นอนเขาเรียกว่าชุดประจำชาติดีเด่น
ตอนนี้เปลี่ยนตัวแล้วกัน
ได้ลองดู คือเปลี่ยนตัวนี้คือเอาจริง
เอาจริงทุกตา
เอาเหรอ
อืม
คนดูเขาดูออกเว้ย มาแล้วหัวเขียวมาแล้วหัวเขียว
โอ้ย
อ๋อเผื่อคนดูเขาเพิ่งมาดู
ทำไมอ่ะ
ว่า ใครเป็นตัวไหนนะฮะอันไหนที่มีวินเยอะๆอ่ะไม่ใช่ผม
โอ้ย โอ้ย
โดนรัวเลยอ่ะ
โอ้ย
ไม่นะ ตายเลย
โอ้ยโดนลัน
นี่คอมโบภาค5บอกเลย
นี่คอมโบภาค6
มีภาค4ไหม
ภาค4 asuka ไม่มี
เอาจบไปเผื่อคนดูถามมาว่าทำไม asuka ไม่มีภาค4เนื้อเรื่องไม่มี ตายแล้ว เนี่ย5 ทีเนี่ยท่าเดิมเลยกูเนี่ย
โอ๊ย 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 อ้าว งานงอก
อ้าวตีไข่แตกครับ หลังจากที่แพ้ 3-0 มา 0-3 มาหลายตา มี 1-2 แล้วเว้ย นี่มาแล้ว
อ๋อ
เอาไม่ติด
กด กดปุ่มกดปุ่ม
แน่นอน
เฮ้ยกดปุ่มอีกแล้ว
กดปุ่มคืออะไรวะ
เอากดปุ่มอีกแล้วกดปุ่มคือผมกดปุ่มไงมันเลยโดน
อ๋อ
อ้าวมันไปร้านยังไงวะเมื่อกี้ โอ๊ย
อุ้ย
โอ๊ย
เสมอแล้วครับเฮ้ยยอมแพ้เลยอยากบิน รอเล่น
เอ้ากดไม่ติด โอ๊ย
ปวดท้องแหละเมื่อกี้โดนที
เอาเอา
นะ
เอาโอ้แย่ล่างโอ้
อ้าว ตอนนี้สกอร์เป็นเท่าไหร่อ่ะ เอ็ง
ไม่รู้ 3-2มั้ง
กี่ win จะเปลี่ยนตัวป่ะ
เปลี่ยนละ
เปลี่ยนนะ
สองเท่านี่หว่าโอ้โหสุดยอดเลย
ผมบอกแล้วผมอ้าวแค่4 ตาเองตอนนี้ rate เรา50ทั้งคู่นะฮะ ใครที่กำลังพนัน อยู่นะครับ อย่านะครับ ผิดกฎหมายนะครับ เล่นคู่อื่นครับผม อย่าเล่นคู่นี้เลย เอาจริงๆนะฮะเพื่อนๆน้องๆนะฮะพี่ๆอย่าเล่นการพนันนะครับมันผิดกฎหมายนะครับ มันไม่ดีจริงๆนะฮะอันนี้เราพูดขำๆกันนะครับ โอเคมาเรามาเปลี่ยนตัวกันนะครับ เอางี้แล้วกันห้ามใช้ตัวเดิมนะหมายถึงว่า asuka ห้ามใช้กัน
อืม เล่นไปอยู่สามตัว
เอา เวลาหมดอ่ะเราเลือกอะไรก็ไม่รู้ให้กู
จริงไหมเนี่ย
จริงก็หมดอะคุยไง
เอ้า
ถือว่าเสียสล็อตไปหนึ่งตัวนะครับผม
โอ้ กดมั่วชัวร์เลยคนนี้
อ๋อไม่เหลือบอกเลย Ten Fight Ten ตอนนี้กระแสกำลังมาเรื่องนักมวยนะครับไม่ได้เลือกหรอกเวลาหมด เลือกไม่ทัน มาแล้ว steve มีแค่สี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมอะ
มีหมดอะ โอเอ็กก็มี
โอเอ็กมันเป็นล็อกหลบปะส่วนใหญ่อะ
ใช่ โอ้
แจกแต้มครับ
เอ้า ย่อ เฮ้ยมันลง
นอมีเอี้ยวมีเอี้ยว
ล่าง
มันไม่มีเตะอะตัวเนี้ยหรือมีวะ
ล่าง มีเหยียบเท้าอะ
เหยียบเท้าคือล็อกหลบปะ
ไม่เหยียบเท้าเลย เหยียบเท้าแล้วต่อยหน้า
ยังเอี้ยวอยู่เลยกูเนี่ย
ก็ เปลี่ยนตัวไหม
เรียบร้อยไม่เราต้องแจกไข่ตามคอนเซปต์เราจะ turn pro นักกีฬาก๊อตนะครับไม่ใช่ผมนะครับ มาแล้วครับผมกับแมตช์ที่6นะครับ โอ้โหโดนลูกเดียวเลย เอาละครับมานักมวยต่อยแล้ว
เท้า
รู้จักว่า steve สิทธิ์6หมดเลย
ใครวะ
ก็นี่ไง steve ไง ตัวละครชื่อ steve ไงสิทธิ์6หมดเลยก็สิทธิ์ช่องเราไง
อ๋อ
6หมดเลยยิมเลยนะเว้ย
อ้าวว้าว โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อุ้ยโดน counter hit อ่ะ นี่นักมวย ฟาดอย่างเดียวนะตอนนี้ มาแล้ว
โอ้ยมีกลมวะ อ้าว อ้าว อ้าว
แพ้ เอาให้แพ้ขาดไปเลย ครับผมแมตช์ที่7นะฮะ
เจ็ดแล้วเหรอ
7แล้วปะ ไม่รู้อ่ะก็7ละกัน
โอ้
โดนลูกเดียวเลย เดี๋ยวนักมวยไม่ใช่กระสอบทราย
โอ้ย
เอาแล้วติดท่าไม้ตาย ไม่ตายเหรอ
โอ้โหกี่ไกลอะ อ่าจะตายเลย
เฮ้ยมันเตะไม่ได้อ่ะ โอ้แพ้เลย โดนนำ1แต้มครับ เอาแล้วเอาแล้ว มา
เอ้า อะไรวะเนี่ยทุ่มสองมือเหรอ
กดมั่ว
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
perfect ไหม ทำไม่ได้จะร้องเพลงหน่อยอ๋อไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ นิดเดียวนะฮะ โดนไปนิดเดียวเอง เอาละโดนตบอย่างเดียวครับ แพ้แล้วครับผม ขาดลอย มาเราจะเลือกตัวละครสุดท้ายกันวันนี้เราจะเล่นตัวละคร3ตัวนะครับผมจะไม่พูดเยอะนะครับผมจะได้เลือกให้ทันนะครับ ชัยชนะขาดลอยนะเป็นเอกฉันท์นะครับ โอเค PME นะฮะ 6ml ส่ง josie เข้าประกวดนะครับสกอตไบรท์ส่งลิง xiaoyu เข้าประกวดนะครับผม
ครับ
โอเคแห้งๆเลยตอนนี้
โอ๊ย Get ready the fight
นี่กะใช้ท่าไม่ตายอย่างเดียวเลยโดนนำเลยเนี่ยไม่พูดเยอะครับเพราะว่า พูดไม่ออก
ลอยเลยลอยเลย
โอเคครับตอนนี้ชัยชนะเป็นของก๊อตแล้วครับผม
ยัง
เดี๋ยวลืมท่า
โอ้ยติดวอล
โอเคครับ โดยแล้วครับผม
โอ้ย โอ้ย กดไม่ติดอีกแล้ว
ไม่เหลืออะไรเลย <laughs> มามันต้องมีวันของเราหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่วันนี้ก็ได้นะฮะ ตอนแรกคิดไว้นะฮะว่าเราจะทะเลาะกับตากล้องนะครับคิดว่าน่าจะ0-10นะครับแต่ว่าเราได้ชัยชนะมา2ตาก็ถือว่าดีใจมากนะฮะเกินฝันแล้วตอนนี้เกินฝันแล้ว
เวอร์จริง
เอาแน่นอน โอ้โห13วินเอาไม่ใช่เขาเล่นกับคนอื่นด้วย เอาละครับ คอมโบไม่ติดเลยครับ นี่ผมนั่ง Tekken หรือผมมันเป็นกระสอบทรายเนี่ย
ฮะเอา ติดวอลติดวอลติดวอล
คอนเทนต์นี้นะฮะ บอกเลย มีแต่อะไรกระสอบทรายกับไข่ต้ม ว้า
โง่
กันได้หมดเลยอะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แป๊บนึงลืมท่า แล้วจะบอกว่าตอนซ้อมก็ซ้อมข้างเดียวด้วยนะ ข้างซ้าย พอมาเป็นข้างขวาเลย เล่นไม่ได้ เรียบร้อย เอาจบแล้วเหรอ
จบแล้วสามรอบแล้ว
มาถ่ายพุตาหนึ่งเอาให้สุด แพ้ให้สุดนะครับ จบที่การซ้อม เอาละครับ แมตช์สุดท้ายของวันนี้ แพ้เป็นพระ ชนะเป็นไหมครับ
เฮ้ย
โดยแล้ว
อ้าวไม่โดน
เนี่ยคิดไปเองเนี่ยเราเนี่ย
คิดอะไรเหรอ
คิดว่าโดนไง
เอ้า ต้องไปซื้อจอยเพย์ห้าแล้ววะ
ซื้อเครื่องก่อนไหม
ไม่ซื้อเล่นคอมเหรอ โอ๊ย
เฮ้ยไม่ติด
ล่างบน
เรียบร้อย มาตาสุดท้ายจะตีให้แตกได้ไหมหรือจะ 3-0 เลย
อ่า โอ๊ย ไม่มาว่ะมาว่ะ
ไปแล้วเขาไม่มาแล้วเขากลับไปแล้ว
ล่าง
ครับผม ไม่มีคำบรรยายครับผม <laughs> แพ้รับคาบนะฮะแพ้รับคาบนะฮะ เราจะจบภาพด้วยการ Return to Lobby ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ผลเอกฉันท์นะครับ ชนะ2แพ้8นะครับ เราจะค่อยๆเติบโตไปนะฮะเขาบอกว่า นักรบย่อมมีบาดแผลใช่ครับผมแต่ตอนนี้รูพุนเลยบอกเลย เราจะจบกันก่อนนะครับกับ6หมดเลยเกมหมดเลยนะฮะใครอยากให้เราทำคลิปนี้อีกนะฮะก็ บอกกันได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับใครอยากเล่นกับผมก็ add Steam ได้เลยนะครับหรือว่าให้ผม add ไปก็ได้พิมพ์ชื่อ ID เขาเรียก ID ป่ะก๊อต
น่าจะใช่
พิมพ์เรียก ID หรือ username ก็ได้ add ไว้ข้างใต้คอมเมนต์ครับเดี๋ยวผม add ไปนะครับถ้าอยากเล่นกันนะฮะอยากให้ผมแจกแต้มก็ เรียนเชิญได้เลยนะครับผมยินดีนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ EP 1ของเราต้องไปกันก่อนนะครับผมใครชอบ ก็กดไลค์นะครับใครไม่ชอบก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับผมมือใหม่นะฮะหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ที่สำคัญนะครับใครอยากให้เราเล่นเกมอะไรนอกเหนือจากนี้นะครับ บอกได้นะฮะถ้าเรามีกำลังทรัพย์หรือว่า สนใจพอเดี๋ยวเราจะเล่นด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะฮะ พวกเรา6หมดเลยนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
บาย